วันนี้เราไปเรียนกับบริษัท
อ๋อมีภาพด้วยเหรอ
ไม่ต้องส่งหน้าพ่อได้ป่ะส่งหน้าพี่นนท์ด้วยป่ะเหรอ
ไม่ มองหน้าพ่อไว้ดีแล้วเพราะว่าตัวเองจะได้ไปพัฒนาไงว่าจะพูดกับคนอื่นยังไงใช่ปะ
เออ
เดี๋ยวต้องฟัง
ไม่ต้องให้ใครดูนะก็ดูเองอ่ะ ไม่ก็อย่างนี้แหละพูดกับแม่ไป
โอเค วันนี้ เราได้ไปเรียน กับบริษัท ในวิชา การวางแผนทางการเงิน
อืม
เพื่อจะเอามาแก้ปัญหา รายได้ของ เธอเนี่ยที่เธอไม่มีรายได้กับกิฟฟรีเนี่ย
อืม
วันนี้ เราไปเรียนเรื่องการวางแผนทางการเงิน เธอตอนเนี้ยเราถามจริง เธอสนใจ อยากมีรายได้เพิ่มไหม
อืมสวน
เธอคิดว่าเธออยากมีไหม
ยาก
เอาในความเป็นจริงอ่ะ เธอคิดว่าเธออยากได้เท่าไหร่
เดือนละ50,000
50,000 บาท 50,000ในความเป็นจริงวันนี้เรามารับเราพูดรู้ความเป็นจริงเลยเราจะมาเริ่มต้นวางแผนทางการเงินละ50,000 บาทเนี่ย เราคิดว่า เพื่อนเราอ่ะ
อืม
หรือเราคนที่เรารู้จักอ่ะ เขาก็อยากจะมีรายได้ไหมเขาก็อยากจะได้รายได้เพิ่มไหม เพื่อนเราคนที่เรารู้จัก
ยากเดี๋ยวเราจะไปทำยังไงอ่ะ
ก็ เดี๋ยวก่อนด้วยนั่นนะมันไม่ถึงคำถามตอบคำถามไปเลยทีละ step แสดงว่าเราก็เชื่อว่าเพื่อนเราเนี่ยคนที่เรารู้จักเขาก็ต้องการรายได้เพิ่มทุกคนอันเนี้ยตรงกันใช่ไหม
อืม
ข้อที่สอง ความจริงวันเนี้ย เราเอายอมรับความจริงเลย ว่า ในบ้านเราเนี่ย เราบริโภคสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย ตัวเลขจริงๆเลยเนี่ยลองตอบมาสิว่า กะเอาซิว่าเดือนนี้เนี่ย เราซื้อสินค้าพวกเนี้ย ไม่ต้องมีกิฟฟรีนะ เท่าไหร่ เราคิดได้ไหมเรากะได้ไหมน่าจะกะได้
ก็เป็นพันอะประมาณพันหนึ่ง
ตัวเลข น้อยไปข้าวสารอาหารแห้งน้ำปลา กิฟฟรีมีหมดน้ำมันพืชพันน่าจะน้อยนะ
โอ้แล้วต้องเท่าไหร่ล่ะ
ห้องน้ำห้องนอน ตัวเลขมันต้องสมเหมาะสมของตามความเป็นจริงอ่ะ
อ๋อจะบอกว่าให้ซื้อให้ได้2,000คือเดือนนึงไปซื้อครั้งเดียวเกิดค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 ิด
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนห้ามตอบมาก่อนยังไม่ตอบเลย
อ้าว
เอาคำนวณมาให้ตรงๆ
ก็ไม่ค่อยคิดนะใช้แล้วก็ใช้กันไปไม่ได้มานั่งจดว่าฉันเดือนนี้ฉันใช้เท่าไหร่
ก็ลองรวมคร่าวๆดูก็น่าจะรวมได้
ไม่รู้อะจำไม่ได้อะ
หรือไม่ต้องได้ เอาแค่ข้าวอ้าว ห้องโต๊ะเครื่องแป้งมีอะไรไหมเดือนนึงอ่ะห้องน้ำเดือนนึงอะไรจะหมดบ้าง ไม่หมดเลยเหรอ อะไรจ้ะ ห้องครัวมันจะไม่หมดเลยเหรอข้าวสารไม่หมดเลยเหรอ
อืม
น้ำมันพืชอ่ะสักสามสัก2,000ได้ไหม3,000ได้ไหม2,000 ถึง 3,000ได้ไหม
ได้มั้ง
อ่ะ2,000งั้นเอาตัวเลขกลมๆ2,000 2,000 บาท เราคิดว่าเพื่อนเราอ่ะหรือคนที่เรารู้จักอ่ะ เขาก็ใช้เหมือนเราไหม อ่ะจริงป่ะ เราแล้วคำตอบอย่างเงี้ยคำตอบมันก็ต้องบอกว่าใช่ มันก็ต้องบอกอย่างงี้บางคนคำนวณแล้วต้อง 3-4 พันนะ บางคน 5,000 นะเขาไม่หลอกตัวเองถ้าจดหน่อย
อืม
อ่ะจริงไหมล่ะเพราะครอบครัวใหญ่4 คนเนี่ยเกินอยู่แล้ว มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะไอ้ตัวเลขเนี้ย เป็นตัวเลขของความจริงวันเนี้ย เมื่อเราย้ำมาอีกทีนึงว่าเราต้องการรายได้ เราต้องการรายได้เพิ่มจริงไหม50,000เนี่ย ต้องการจริงหรือเปล่า
ก็อยากได้นะแต่ถ้ามัน
ต้องการจริงนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอต้องการจริง
ไม่รู้สิถ้ามันยากมากก็
เขาต้องการจริงหรือเปล่า ถ้าต้องการจริงเรามาดูกัน
แต่เราก็ยังไม่ค่อยเดือดร้อนนี่ก็เลยไม่ต้องการจริงเท่าไหร่
รายได้ โดยที่ ไม่ต้องทำอะไรเลย
ถามจริงมีเหรอโลกนี้มีเหรอ
<laughs> เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวตอบ
ไม่เชื่อด้วยอ่ะ
นั่นไง เริ่มไม่เชื่อแล้ว เราอยากได้หรือเปล่าเอางี้ดีกว่า เรามาท้าทายกันเฉยๆตอบแค่ว่าอยากได้กับหรือไม่อยากได้ เรา ทำงานเราหยุดทำงานแล้วเรามีรายได้เนี่ย เงินก้อนเนี้ย ใช่ไหมล่ะ เราก็อยากได้โดยที่ไม่ต้องทำงานเนี่ย
อืม
วันเนี้ยเรามาเสนอข้อเนี้ย คือครูที่เขาสอนเรื่องการวางแผนทางการเงินเนี่ย เขาแนะนำมาแบบเนี้ย
อืม
งั้นลองทำตามดู
ทำยังไง
เราคิดว่าเพื่อนเราอ่ะ คนที่เรารู้จักเนี่ยก็ใช้เหมือนเราใช่ไหม
อืม อืม
ของใช้ในบ้านเขาก็ต้องซื้อเหมือนกันอ่ะเขาไม่ผลิตเองจริงไหม อันนี้ลงล็อกโหมดมันต้องตอบอย่างนี้
อืม อืม
ซื้อเองอ่ะขั้นต่ำ2,000อันนี้เรายกกลมๆมา
แต่มัน ต้องซื้อกิฟฟารีนตั้ง2,000เลยเหรอ
ไม่เขาบอกว่า ไม่มีคำกิฟฟารีนสักคำเลยห้ามเอ่ยนะ เขาห้ามเอ่ยมานะ
อืมอืม
เราไม่เคยพูดถึงกิฟฟารีนด้วย แล้วก็จะไม่พูดด้วย
อืม
แต่ถ้าเรารู้จักเขาจะพูดกิฟฟารีนเราก็บอกว่าไว้ก่อนยังไม่พูด เราจะไม่พูดถึงกิฟฟารีนเอาพูดถึงทั่วไปเนี่ย 2,000เนี่ย เมื่อเราซื้อเนี่ย เมื่อเพื่อนเราก็ซื้อ แล้วจะดีกว่าไหมถ้า 2,000เนี่ย เราได้สินค้ามาเนี่ย แล้วเราได้คืนอีกด้วยเนี่ย วันนี้เราจะมีรายได้นะ การันตีเนี่ย ไม่เกิน3 เดือน 50,000เนี่ย
การันตี
การันตีด้วย
แน่ใจ
แน่ใจ
แล้วต้องทำยังไง
หนึ่งเมื่อเรามั่นใจเนี่ยว่าเพื่อนเราก็ใช้เหมือนกันเนี่ย
อืม
เรามั่นใจแล้วนั่นคือความจริงนะ ไม่ได้มโนนะ
อืม
เพื่อนเราก็ใช้ วันเนี้ย วางแผนทางการเงินบริษัทอาจารย์ที่วางสอนวางแผนทางการเงินเนี่ย ให้เราไปชวนเพื่อนเราเนี่ย มาลงหุ้นกับเรา10 หุ้น
อืม
คนละ2,000มารับสินค้าอุปโภคบริโภคไปเนี่ย
อืม
คนละ2,000ไป 10หุ้น
อืม อืม
แค่เนี้ยก็จะได้ทันทีเลย2,000
อืม หมายถึงว่าในเดือนนั้นจะได้2,000
ถูกได้สินค้าคืนได้กำไรแล้ว ลง 2,000ได้2,000ได้คืนแล้ว
อืม ต้องชวนคนทั้ง10คนให้มาซื้อ
มันเป็นการวางแผนทางการเงินไม่ได้ชวนเราแค่ไปอธิบายว่าวันเนี้ย เขาใช้สินค้าอยู่แล้วเนี่ย เขาก็ใช้อยู่เราเพียงแต่ว่าไปอธิบายให้เขา ว่ามาลงทุนกับกิฟฟารีนเนี่ยไม่ใช่มากิฟฟารีนเรามาลงทุนด้วยกันเนี่ย ก็ลงทุนเหมือนเดิมเอาสินค้า เปลี่ยนจากสินค้าในบ้านเนี่ยเป็นแบรนด์เนี่ยที่เราร่วมลงทุนกันเนี่ย
อืม
ก็แค่เนี่ยโยกเงินจากตรงนี้2,000เนี่ย เอามาซื้อที่นี่แล้วคุณได้กลับไปคืน2,000น่ะ
จะต้องหาคนตั้ง10คนแล้วใครมันจะเอาด้วยล่ะ
วันเนี้ย เราต้องตอบให้ได้ว่าเราต้องการจริงหรือเปล่า หนึ่งข้อที่สองมันเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นข้อเท็จจริงเนี่ย
อืม
มันไม่ยากมันทำงานเป็นทีม
เป็นทีมยังไง
เมื่อ มั่นใจอ่ะ
อืม
เมื่อมั่นใจว่ามันเป็นข้อเท็จจริง
อืม
ก็ไปอธิบายให้เขาฟัง
แล้วคำว่าเป็นทีมนี่คืออะไร
มันก็ไม่มี upline ช่วย
ใครจะไปช่วย
คนที่อธิบายอยู่ อ่ะไปอธิบายเขามันก็ต้องไปช่วยเขาเลย
<laughs> อาจจะไปช่วยคุยกับ 10คนให้
อ่ะ มันก็ต้องช่วยกันแรกๆเขาไม่เข้าใจก็ต้องช่วยกันเข้าใจ
อ่าก็เขายังคุยไม่เป็นก็จะไปช่วยคุยให้
แต่มัน
คือให้เขาลองไปถามมาก่อนว่ามีคนเขาอยากได้ไหมถ้าอยากได้ก็จะไปคุยให้ฟังอย่างเงี้ยเหรอ
ขั้นแรกมึงต้องปิดไอ้คนนี้ก่อนไอ้คนนี้มึงปิดยังมึงจะ โอเคโอเคหนูชอบหนูใช่เอาปิดก่อนนี่จบแล้ววันนี้ใจเย็นๆเอาให้เรียบร้อยก่อน
อ่า อืม
แล้วทำไมจะได้50,000อ่ะ
อืม
เห็นไหม มันก็จะสงสัยว่าทำไมจะได้50,000
อยู่เฉยๆเออจะได้ได้ไง50,000บอกว่าต้องทำอะไรไง
รายได้50,000
โดยที่ไม่ต้องทำงาน
3 เดือน
เออโอเค
ได้
แสดงว่า3 เดือนต้องทำงานใช่ไหม
3 เดือน 3เดือนก่อน3เดือนจะได้50,000โดยไม่ต้องทำงาน
อ่า โดยไม่ต้องทำงาน
แต่ว่า พอเดือนแรกได้นะเดือนที่สอง เราไปคุยเนี่ย10คนเนี่ย
แล้วเดือนแรกได้คืนเท่าไหร่
2,000
จะได้คืนได้ยังไง
เราจะไม่ได้คืนอ่ะ
ซื้อ2,000แล้วคือ2,000ได้ยังไงยังไม่ได้คุยกับใครเลย
ก็10คนอ่ะ
อ๋อต้องหา10คนให้ได้ด้วย
ถูก
มันหากันง่ายไงล่ะ
ก็บอกแล้ว เอามันต้องเอาข้อเท็จจริงมาง่ายหรือยากล่ะมันต้องลงไปทำ
อืม
ไปทำร่วมกันมันไม่มีหรอกจะมานั่งตอบอย่างมโนตอบมันยากง่ายตรงนี้มันตอบไม่ได้
เอาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรไง
ไม่ได้ไม่ต้องทำอะไร ใน3 เดือนน่ะมีรายได้50,000
อืม
ต้องผ่าน3 เดือนก่อนเดี๋ยวผมวันแรกไม่ทำอะไรใครก็ทำเงินมาให้
อ๋อต้องทำงานหนัก3 เดือนเลยคือถ้าทำวันนี้นี่สงกรานต์นี้ได้เดือนละ50,000เลยเหรอ
น้อยไปจริงๆแล้วเขาก็เขียน200,000นั่น
เออเออ50,000ก็20,000ก็ไม่ได้เหอะ
ลองออกไปคุยออกไปทำเนี่ยเมื่อตัวเลขนี้มันตัวเลขจริงเนี่ย
อืม
อยากได้ก็อยากได้จริงอะรายจ่ายก็รายจ่ายจริงเพื่อนก็ใช้จริง แค่ออกไปคุย
อืม
แค่เนี้ย
เราต้องออกไปคุยอีกมีเวลาที่ไหนอะ
เอ้า จะสื่อสารทางไหนก็ช่างมันก็ต้องทำไม่มีหรอกนั่งนอนอยู่บ้านแล้วเงินไหลเข้ามา
ก็ยังบอกอย่างเงี้ยบอกว่าต้องทำอะไรได้เงิน
แล้ว ไม่
<laughs>
ต้องผ่านไป3 เดือนก่อน
อืมแล้วต้องทำยังไง
บ้าไหม ก็เนี่ยแค่ออกไปพูดสองเรื่องแค่นี้สองข้อแค่นี้
แค่เนี้ย
เสร็จแล้ว ชวนลงทุนแค่เนี้ย แค่นี้ มันจะยากตรงไหน เฮ้ยฉันต้องทำงานนี้ยากกว่าคุณเอาของคุณมาหรือว่าคุณไม่มีเวลาคุณก็คุณตอบไม่แมปเลยเนี่ยบอกเพื่อนคุณพี่น้องคุณมั่นใจมากเลยว่าเขาใช้เหมือนคุณเนี่ย คุณก็พาเขาไปพา upline ไปก็ได้
อืม
มันก็ได้10 คนเหมือนกันตัวเลขนี้มันก็มาง่ายๆแค่เนี้ยไม่เห็นยากเลยไม่ต้องมีอะไรลงทุนเลยมากมายเลย
ซื้อ10 คนก็เพิ่งได้2,000เอง
ฮะ
10 คนก็ได้แค่2,000
อะไรอ่ะ
เราได้2,000ใน10 คน20,000ไง
ก็ถูกแล้วก็เดือนแรกไง
เออแล้วเดือนต่อไปอีกอะ
ก็เดือนแรก เดือนต่อไปแล้วก็10 คนไง
10 คนไหนอีกอะ
10 คนที่เขาแนะนำมาเนี่ย
ต้องไปหาคนอีก10 คน
10 คนเขาไง
10 คนของแต่ละคนต้องไปหามา10 คน
อืม
แล้วกี่เดือนนี้ได้50,000
เดือนที่สอง
อ่ะเดือนแรกได้ 2,000ละ
อืมมันจะได้20,000เองถ้าตัวเลขนะ
อืม
เดือนที่สองจะได้20,000เอง
เดือนแรกได้2,000เดือนที่สองได้20,000แล้วเดือนที่สามมันจะได้เท่าไหร่
สูงสุด200,000อ่ะ
เพิ่มศูนย์เข้าไป
สูงสุด200,000อ่ะ
คิดก่อนด้วยก่อนเดือนแรกได้เดือนแรกไม่ได้เลยเลยซื้อของ
2,000ดิ
ยังไม่ได้แนะนำคนเลย
เดือนแรกต้องได้ 2,000ดิ
ต้องไปหาคนมา10 คนก่อนถึงจะได้2,000
30 วันนะคุณมีเวลานะ
โอ้
อ้าว
หาคนมา หาคนมา10 คนก็จะได้2,000แต่ทุกคนต้องซื้อ2,000พอเดือนต่อไป แต่ละคนต้องหาคนมา10 คน10 คน10 คนเขาเพิ่งจะได้20,000อ๋อที่บอกว่า3 เดือน
มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้องไปรู้ว่าไอ้ชั้นนู้นมันทำหรือเปล่าชั้นนี้คุณน่ะเอาตัวเองให้รอดก่อนวันเนี้ย10 คนของคุณเนี่ย หน้าที่ของคุณอยู่แค่นี้นี่คุณกำลังจะไปบอกไอ้คนที่ร้อยมันจะทำหรือเปล่าไม่ใช่หน้าที่เลย
อืม
นี่โค้ดอยู่แค่นี้หน้าที่คุณมีอยู่แค่นี้คุณจะเอารายได้หลักแสนน่ะ มีอยู่แค่นี้หน้าที่ของคุณคุณออกไปเจรจากับเขาแค่10 คนนี้ ไอ้นั่นน่ะมันเรื่องของเขา
อืม
อย่างเช่นวันไปอธิบายกับไอ้ปูเนี่ยให้มันเข้าใจถ้ามันเซ็นโอเคกับเราเนี่ย มันก็ต้องมีวงของมันและหน้าที่ของมันทำของตัวเองซะ
อืมเนี่ย10 คนนี้ก็ต้องอย่างไรก็ต้องสมัครให้เป็นทีมสมาชิก
ก็2,000อ่ะมันก็เขาแจกฟรีอยู่แล้วแค่ซื้อ 900เขาก็แจกใบสมัครฟรีแล้วไม่รู้เหรอ
เออ ถ้าสมัครแล้วก็ซื้อ 2,000 ใครแจกบริษัทเหรอ
ออนไลน์อ่ะ
เอาใครแจกสมา
บริษัท
เฮ้ย บริษัทแจกไปสมัครฟรีเหรอเดี๋ยวนี้
สอบตกตกข่าว
ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
นานแล้ว
เอาแล้วถ้าไปที่โรงบริษัทอ่ะ ไปที่ศูนย์แล้วแจกไหม
ไม่แน่ใจแต่ถ้าไลน์อะฟรี900อ่ะ ไปสมัครฟรีเลย
สมัครกับบริษัทโดยตรงเอาเลยเป็นลูกทีมใครอ่ะ
อืม เอาก็ใครมันก็ใส่ไปสิเขาก็ไม่ได้ห้าม
เอ้า มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
โอ้ตกข่าวอะดิ
ซื้อ 900สมัครฟรี
เนี่ย มันง่ายแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องไปแล้วส่งลิงก์ทางไลน์ให้เขาไลน์ Official ของเราเนี่ยส่งไปเขาก็กรอกใบสมัคร แค่นั้นเอง สั่งสินค้าทางไลน์ได้เลย2,000อ่ะ ไม่ต้องไป
บริษัทก็ส่งให้เขาโดยตรง
ส่งค่าสมัครแล้วมันก็จ่ายมันไปเองซื้อโอนเงินกันกับบริษัทไปเลยไม่ผ่านเรา
แล้วซื้อแค่900บริษัทเขาให้สมัครให้ฟรี
แต่ว่าเราไม่พูดเราต้อง2,000เราจะต้องเอา2,000
ไม่ก็คือถ้าคุณซื้อ2,000นี่คือสมัครฟรีด้วย
ฟรีใช่180ไม่ต้องเสีย
จะต้องสมัครทางไลน์ แล้วยากไหมอ่ะ
มันก็คงไม่มีอะไรยากอ่ะแค่ส่งเอกสารให้เขาจ่ายเงินโอนเงินให้เขามันคงไม่ยาก
ก็ตอนนี้เรายังทำไม่เป็นเลยยังอธิบายไม่ถูกเลย และเอ็กเปิดเราก็ยังเปิดไม่ได้เลย
ไม่เอ็กเปิดหรอกไลน์นี่แหละ
ฮะ
ไลน์นี่แหละ ไม่เอ็กเปิดหรอก แค่ส่งเอกสารให้เขาอ่ะแล้วเขาให้บัญชีมาโอนเงินให้เขาแค่นั้นยังไม่ยากหรอกมีเงินโอนให้เขาอย่างเดียว แจ้งไปว่าจะเอาอะไรบ้าง
คุยกับกิฟฟริน Official อ่ะคือคุยกับใครวะ
ไลน์ Official
ก็ได้เราก็กิฟฟริน Official อ๋อแล้วเราส่งลิงก์ให้เขา แล้วบอก
เดี๋ยวบริษัทเขามีลิงก์ของเขาเองอ่ะ
เอาไม่เข้าใจขั้นตอนยังไงวะ
เชิญเพื่อนมันไปเพื่อนในไลน์ แล้วให้เพื่อนมันพิมพ์ไปว่าขอสมัครสมาชิกค่ะ ขอซื้อสินค้า2,000ค่ะจบ
ขอซื้อสินค้า2,000แล้วก็รหัสคนแนะนำก็เพื่อนเพื่อนรู้แค่นั้นบอกเขาไป
แค่นั้นแหละมึงโอนเงินให้เขาแล้วเขาก็บอกว่าเอาอะไรบ้าง
แล้วแค่เวลาชวนเพื่อนเข้ามาอยู่ใน LINE Official นี่เราทำยังไง ยังแค่นี้ยังจำไม่ได้เลย
ก็เพิ่มเพื่อนเหมือนคนทั่วไปเพิ่มไม่ได้ยากเลยไม่มีอะไรยุ่งยาก
เดี๋ยว
ก็เพิ่มเพื่อน
เขาเป็นเพื่อนเราแล้ว
ก็ให้มันพิมพ์กิฟฟารีน Official แล้วมันก็เพิ่มเอง ในไลน์ของมันอ่ะ
อ๋อ
มันก็หาค้นหาเอง แค่เนี้ยไม่ต้องยากไลน์อ่ะไม่เกี่ยวกับคนแนะนำ
อืมเพียงแต่ว่าให้เขารู้รหัสเราว่าเราคือคนนี้เวลาสมัครก็คือให้เราเป็นคนแนะนำ
ใช่ แต่เดือนนี้หรือไงเนี่ยสิ้นเดือนนี้มั้งบริษัทจะเสร็จแล้ว
เสร็จอะไร
เขาจะทำลิงก์แบบว่า ฝัง ผู้แนะนำเข้าไปเลยเราส่งอย่างเดียว
อ๋อถ้าลิงก์อยู่ที่เราก็คือจะมีรหัสเราอยู่แล้วเราส่งให้เพื่อน
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีมันต้องสมัครบริษัท
อืม
ก็แค่นี้งานเรามีแค่นี้
อืม
ไม่ต้องไปสาธิตไม่ต้องไปอะไรถามว่ามึงอยากได้เงินเปล่า มึงอยากได้ใช้สินค้าฟรีไหมเอาง่ายๆถ้าโง่ๆหน่อยก็ไม่ต้องพูดมากก็อยากใช้สินค้าฟรีไหมหรือว่าอยากได้เงินดีกว่าอย่างคนเขาอยากได้เงินหมดแหละ
ตกลง50,000เมื่อไหร่ได้
ไม่3 เดือนอ่ะไม่แต่ว่าอาจารย์บอกว่าไม่ให้เอาเดือนเดียวจริงๆแล้วเดือนเดียวอ่ะ ถ้าเกิดไอ้ปูมันไปแนะนำเนี่ยไอ้ปูมันขึ้นโกยัง
ยัง
ถ้าเกิดไอ้ปูมันไปแนะนำเปี้ยงเข้ามาคนเดียวเนี่ย
อืม
แล้วยอดลงมาเป็นแสนอะเกินอีก เป็น 200,000เนี่ย
แสน
อ่ะ
แสนยังได้แค่25,000เอง
ถ้า200,000
ก็50,000
อ่ะเกินอีกนี่เขาไม่ให้ทำอย่างนี้แบบนี้มันไม่โตเขาต้องการ10แล้วค่อยๆโตเดือนแรกนะขอให้ปูโตคนเดียว
อืม
ไม่ต้องลงลึกเดือนที่3เนี่ยให้มันโตมันจะได้มีความรู้ไปด้วย มันพูดแค่นี้ใครก็พูดได้
อืม
มันไม่ต้องไปลงไปเรียนหาเหวอะไรเลยแค่นี้พูดแค่
ไม่ต้องเรียนเลยเหรอ
หมายถึงเรียน
ไม่ต้องเข้ากลุ่มเข้าคอร์สเข้าอะไรไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ่ะ
ก็เข้าก็เพื่อว่า ไปสร้างแรงบันดาลใจเฉยๆแต่ว่าความรู้มันมีอยู่แค่นี้ คุณจำคำพูดให้ดีมีอยู่แค่นี้ หนึ่งถามความต้องการเขาถามความจริง มันจริงหรือเปล่าเนี่ยต้องยอมรับก่อนถ้ามันจริงก็คือจริงอ่ะ เพื่อนมันใช้เหมือนกันไหมเนี่ย อาบน้ำแปรงฟันเหมือนกันไหมมันก็ใช้จริง มันเกิน 2,000 ด้วย ก็เกินแล้วมันจะมีอะไรที่ปฏิเสธ
อืม
ก็ไปคุยแค่นี้ชวนเขาลงทุน 10% อ่ะ
อืม
แค่เนี้ยสินค้าไม่ต้องไปสาธิตแล้วก็ไม่ต้องเอ่ยกิฟฟารีนด้วย
อืม
บางคนถ้าเขารู้จักว่ากิฟฟารีนแพงแล้วไม่ใช่รู้จักกิฟฟารีนแล้วกิฟฟารีนแพงจังเลยฉันไม่มีตังค์ซื้อฉัน สู้ไม่ไหว
อืม
เขาตัวอย่างใช่ไหม
อืม
ยอมรับไปเลยว่า เมื่อก่อนนะเราก็รู้สึกนั่นแหละว่าแพง นั่นแสดงว่า เธอ ต้องการของถูกใช่ไหมเนี่ย ต้องการของฟรีใช่ไหมเนี่ยนี่ชอบของฟรีใช่ไหมเนี่ย ชอบของถูกใช่ไหม มันต้องตอบว่าไง
เออก็ใช่ดิ ชีวิตมันต้องประหยัดอะ
อยากได้ของฟรีไหม เดือนเดียวเนี่ยลงไป 2,000 จะได้ฟรี 2,000 เอาไหมล่ะเดี๋ยวเราช่วยกัน
อืม
จบนะ 10 คนเองเดี๋ยวเราให้เธอได้ของฟรีเลย2,000เนี่ย ลง2,000ได้คืน2,000เลยได้ฟรีแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์เลย
อืม
แต่ว่า เนี่ยต้องถามกลับมาถามคนนี้นี่เป็นความจริงหรือเปล่า อืม อยากรายได้ก้อนนี้จริงไหม อยาก ที่บ้านนะใช้จริงไหมเนี่ย
แต่จริงๆถ้าเราอยากได้50,000ต้องใช้เวลานานแค่ไหน
ไม่เนี่ยไม่เกิน3
เรา
เดือนอะถ้าออกไปทำ
หาคนแค่10คน
ถ้าออกไปทำนะไม่ใช่ว่ามโนอยู่แต่ในบ้านนะออกไปคุยเลยหนึ่ง
ออกไปคุยแค่ไหนต้องไปคุยเดือนนึงต้องออกกี่ครั้งออกกี่คน
คุยแค่นี้ ก็เขาต้องการ10 คนน่ะแต่ว่าไปคุย10 คนมันคงไม่ได้หรอกในสถิติอ่ะ
ก็หาคนให้ครบ10 คนก่อน อ๋อคือไม่ได้ทุกคนไม่ใช่ว่าจะซื้อหมดแต่ถ้าหา
ในสถิติมันเป็นไปไม่ได้
คนมาซื้อของ10คนให้ได้ก่อน ภายใน1 เดือน
แต่เอาไปเอาแค่คนเก่ามาเนี่ย ก็คิดว่าไม่น่ายากกับคนเก่าตามคนเก่าที่พอคุยได้เนี่ยไปคุยกับคนเก่าหนึ่งไอ้ปูเอ้ยอะไรเอ้ยเนี่ย มันน่าจะง่ายกว่าไปหาคนใหม่
อืม
เขาเห็นเงินชัดๆเลยวันเนี้ยเพราะว่าเขาเอาพูดจำ
งั้นเราก็ต้องอย่างน้อยเราก็ต้องมีรายชื่อนี้มาก่อนว่าเราจะไปหาใครบ้าง
เอานั่นก็หลักการปกตินั่นเขาไม่สอนมันหลักการพื้นฐาน
อืม
อย่างเช่นที่ส่งสินค้าเขาทุกวันทุกวันเนี่ย ก็เซิร์ฟเขาไปเลยก็ได้พี่อยากมีรายได้เพิ่มมีสักหมื่นสองหมื่นไหม
อืม
ถ้า ตัวเลขเยอะเขาจะตกใจก็สักหมื่นสองหมื่นไหม แล้วเขาก็จะบอกทำยังไงอ่ะเห็นไหมก็จะเข้าสูตร เรามานั่งคุยสักแป๊บถูกไหม ในบ้านพี่เนี่ย สบู่ยาสีฟันแชมพูเนี่ยพี่ใช้จริงไหมเดี๋ยวนี้พี่ใช้หรือว่าทำเองเอาให้แน่ๆตอบมาตรงๆขอความจริงอ่ะ
อืม
ส่วนมากมันก็ใช้ทุกคนเขาก็ซื้อ
อืม
จะดีกว่าไหมพี่ถ้าร่วมลงทุนกับบริษัทเราเนี่ย เราได้คืน10%
อืม
2,000แล้วได้คืน2,000เนี่ยก็แค่ในพูดเรื่องแค่เนี้ยกลับมาพี่ด้วยต้องการความจริงป่ะถ้าความจริงงั้นเรามาทำงานร่วมกันก็ได้
อืม แล้วอย่างพี่พี่จะไปทำที่ไหนนะกับสุโขทัยอ่ะ
ก็จะลองทำสุโขทัยก็ได้
<laughs> หรือพี่จะทำออนไลน์
ก็ลองทำในหมู่บ้านก่อนน่าจะมีหลายคนอยู่ลองทำดู
อืมอ๋อถ้าได้คนสัก10คนนี้ พี่ได้ไปญี่ปุ่นเลยนะ <laughs> พี่ได้ให้ลูกสาวเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะ
เกินเลยอ่ะ3 เดือนแค่นั้นอ่ะรู้ผล
ไปกันสองคนเลยเอ้ยไปได้คนเดียวไปได้คนเดียวบ้านนะ ต้องอยากทำเป็นที่ลูกจริง
ถ้าออกทำเนี่ยรับประกันเลยอ่ะได้ผลอยู่แล้วล่ะ
แล้วพี่จะออกไหมพี่มีเวลาไหม
มีในหมู่บ้านอ่ะ เดี๋ยว
อ่า
อาจารย์เขาบอกเดือนมีนาเนี่ยเขาจะ จัด อีกรอบนึงมาสัมมนาเนี่ยเขาบอกวันนั้นต้องเป็นคน100
สัมมนา
คนอ่ะ
อ๋อวันนี้แค่20เออพูดถึงวันนี้ มีใครไปมั่งนะคุณกินเอาใครไปด้วย
แก้วนะ
เอาแก้วไปอีกแล้วเหรอคนเดียว